ได้เลยก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลนะครับผมที่แบบว่า มาแบบว่านะ แค่ทุกคนมานี่ก็แบบว่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้ว ไม่ใช่ดีกับพวกไม่ใช่ดีกับแค่นักเรียนที่นี่นะไม่ใช่ดีกับแค่โรงเรียน แต่ว่าดีกับพวกตัวน้องๆเองนะครับผมที่ว่ามันเป็นการฝึกจิตสำนึกนะของคนไทยในสังคมด้วยกันนะมีความรักมีความช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับผมก็ต้อง ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับผมที่แบบว่านะมาช่วยกันในวันนี้นะครับผมหวังว่า บุญอันประเสริฐทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องได้ทำวันนี้มันจะกลับคืนไปครับไม่ช้าก็เร็วครับ
ได้ พรค่ะพี่โก้เป็นไงบ้าง
สนุก
อันนี้ผู้นำทีม
จะตบมือหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมทีมสีส้มแล้วก็
ดูมือพี่เขาสิเนี่ย
ดูตั้งใจทำงานกันมากคนเดียว
แต่หน้าพี่ยังเป๊ะอยู่
ไม่เพราะว่าหน้าธรรมชาติ
จ้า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 แล้วเป็นไงทีมเรา
ทีมเรา work เป็นอนาล็อกก็คือทำมือมากขยันขันแข็งมาก
ค่ะ
เป็นทีมเวิร์ก
ระบุมาเลยว่าใครทำบ้าง
ประมาณเดี๋ยวจะชี้ดูประมาณ5คนนี่แหละนอกนั้นก็จะมาอ้อมล้อมแถวนี้
มารอจะเด็ก
ใช่แต่หน้าที่หลักคือตรงนี้
แล้ว
หน้าที่
แผนอีก1 ชั่วโมงเป็นไงบ้างพี่
ก็ทำไปเรื่อยๆครับชิวๆ
ทำไปเรื่อยๆ4 ห้องเสร็จไปกี่ห้องแล้วตอนนี้
น่าจะประมาณ3ห้องนะฮะ
ไม่เยอะนะเยอะนะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจ
ใช่
ครับสู้ๆครับ
ใช่
อ้าวสีส้มสู้ไม่สู้
สีส้มสู้ไม่สู้ ฮะ
ไม่ได้ยินเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สีส้มสู้ไม่สู้
สู้
สีส้มสู้ไม่สู้
สู้
สู้แล้วทำยังไง
เย้
กลางมากเลย
เอาปรบมือให้กับNadechYaya